สวัสดีครับนักบินน้อยครูวนาครับก็มีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะครับสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการทำใบพัดกระป๋องเครื่องบินพลังยางครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องหากระป๋องนะครับกระป๋องอะไรก็ได้นะครับที่ได้จากขยะรีไซเคิลนะครับตัวนี้ก็ได้มาจากกระป๋องขยะรีไซเคิลนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะทำวาดแบบนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าซะก่อนนะครับโดยความกว้างนะครับอยู่ที่ 3.2 เซนติเมตรนะครับส่วนความยาวนะครับก็ จะอยู่ที่ 8.7 เซนติเมตรครับก็จะขีด ลงมานะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้เลยนะครับ 8.7 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ วัดทางด้านขวามือนะครับเข้ามา1เซนติเมตรนะครับทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะติดแกนใบพัดครับใบพัดตัวนี้นะครับคุณครูวรรณาทำเป็นใบพัดอสมมาตรครับถ้าเป็นใบพัดสมมาตรก็จะติดแกนใบพัดอยู่ตรงกลางนะครับ ขีดลงมาครับเส้น1เซนติเมตรนะครับก็จะเขียนไว้ครับเพื่อกันลืมครับ เวลาให้น้องๆทำนะครับก็จะให้น้องๆเขียนไว้เสมอนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้น้องๆลืมนะครับแล้วก็จะทำได้เองนะครับจากนั้นก็ขีดบนด้านขวามือขึ้นข้างบน1เซนติเมตรนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับขีดขึ้นไป3เซนติเมตรนะครับ ก็ขีดลงมาตรงแกนใบพัดนะครับที่เราจะติดนะครับ จากนั้นครับด้านบนนะครับด้านบนก็ครูวนาขีดลงมา1เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดนะครับก็จะวัดไป 2.5 เซนติเมตรครับ จากนั้นนะครับก็จะขีดจาก เส้น1เซนติเมตรนะครับที่วัดไปก็จะ ขีดไปที่เส้นแกนใบพัดด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับตัวข้างบนนะครับก็จะใช้ปากกานะครับขีดขึ้นไปตรงเส้น 2.5 ประมาณนี้นะครับ ก็ดูแล้วมันก็ยังไม่สวยนะครับถ้าเรามีไม้บรรทัดโค้งครับก็ สามารถที่จะมาทำได้เลยแต่ถ้าไม่มีนะครับเราก็ ใช้มือนี้เราเนี่ยนะครับก็กะโดยประมาณนะครับ ทำเส้นโค้งเข้าไปนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ จะได้ดูดีนะครับ ลากไปประมาณนี้ครับลากลงไป ครับเส้นข้างล่างด้วยครับมาตรงแกนนะครับเพื่อให้ โค้งมนนะครับดูสวยงามนะครับ ด้านบนด้วยครับ ขีดขึ้นมาตัวนี้เช่นกันครับด้านล่าง ด้านบนยังไม่สวยก็ขีดลงไปนิดนึงครับนะครับก็ จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะ ขีดตรงเส้นตรงนี้เป็น4เซนติเมตรขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อจะทำเส้นขีดขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อจะทำเส้นเอียงนะครับว่าใบพัดเราจะเอียงประมาณไหนคุณครูวนาใช้ประมาณนี้ครับขึ้นไป4เซนติเมตรแล้วก็ขีดมาตรงแกนใบพัดเลยนะครับจากนั้นนะครับก็เราจะใช้กรรไกรในการตัดนะครับการตัดก็ตัดออกซะก่อนนะครับเพื่อจะได้สะดวกและก็ง่ายในการตัดจริงๆนะครับ ก็ค่อยๆตัดนะครับ ตรงนี้การใช้ของมีคมน้องๆนะครับ ก็ต้องระวังค่อยๆตัดนะครับ เราตัดออกมาแล้วนะครับ เพื่อให้จับได้ง่ายจากนั้นแล้วก็ตัดตามเส้นที่เราวาดไว้นะครับ ตามนี้นะครับ ไปตรงนี้ก็ค่อยๆนะครับ ตรงนี้ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ เพื่อจะได้แบบใบพัดที่สวยงามได้ประมาณนี้ครับ เวลามาติดนะครับ ก็จะติดใส่กระป๋องประมาณนี้นะครับ ติดประมาณนี้ แต่ก็ต้องใช้กาวนะครับในการติดนะครับ ลองทาบดูนะครับ เราก็ขีดเส้นก่อนครับ ให้เป็นเส้นตรงนะครับ กระป๋องเป็นเส้นตรงนะครับ เพื่อที่จะได้ติดทาบกับตัวที่เราเส้นเอียงเห็นไหมครับ เอียง4เซนติเมตรก็จะติดให้ตรงประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะใช้กาวนะครับ แนะนำนะครับเป็นกาวน้ำนะครับ จะลอกออกได้ง่ายนะครับ แต่ทีนี้ครับคุณครูวนาไม่มีกาวน้ำกาวน้ำหมดพอดีนะครับ ก็เลยใช้กาวติดโฟมนะครับ ไปก่อนนะครับ แต่ก็แนะนำเป็นกาวน้ำจะดีที่สุดนะครับ ก็มาใส่ที่กระป๋องนะครับ กระป๋องเป็นกระป๋องอะไรก็ได้นะครับ เป็นกระป๋องที่ได้ขยะรีไซเคิลนะครับ กระป๋องนี้ก็นำมาใช้นะครับ ก็ติดเอียงเส้นนะครับ เห็นไหมครับ เส้นที่เราขีดนะครับ เส้นตรงก็จะให้เอียงไปตามเส้นที่เราขีดไว้ตั้งแต่แรกครับ จากนั้นก็ใช้คัตเตอร์หรือมีดนะครับ ในการตัดออกมานะครับ ก็จะตัดออกมาก่อนครับ ก็จะใช้มีดตัดออกมาแล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ ในการตัดออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัดไปก็จะได้จับได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะสะดวกในการจับในการตัดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดให้ละเอียดนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆทำนะครับ การใช้คัตเตอร์ การใช้กรรไกรนะครับ น้องๆมือใหม่ต้องระวังนะครับ ค่อยๆทำไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เก็บมุมเก็บขอบให้ดีนะครับ ให้สวยๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็ตัดเรียบร้อยครับ ตัดไปประมาณนี้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอากระดาษออก กระดาษออกก็เราก็จะได้ใบพัด1ใบแล้วนะครับ แต่การทำใบพัดเครื่องบินพลังยางก็จะทำเป็นคู่นะครับ เป็น2ใบถึงจะเป็น1ใบพัดนะครับ ก็จะทำอีก1ตัว1ใบนะครับ ก็นำกระดาษตัวเดิมครับ ติดอาจจะขีดเส้นใหม่หรือตรงนี้มีเส้นอยู่แล้วนะครับครูวนาก็จะติดเลยมันมีเส้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะติดเลยเพื่อง่ายในการทำแล้วก็ไม่ได้ขีดใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เส้นตัวนี้ให้ตรงกันนะครับ เส้นที่เราทำเอียงไว้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดเหมือนเดิมครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้ใบพัดที่สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนกระป๋องจะเป็นกระป๋อง ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เราหาได้ง่ายนะครับที่สะดวกนะครับตัวนี้ก็คุณครูวนาได้มาจากขยะรีไซเคิลนะครับ น้องๆเก็บมาให้นะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ ก็แกะออกครับก็จะได้ใบพัดอีกหนึ่งใบนะครับ ก็จะเป็น2ใบนะครับ ใบพัดสวยๆอย่างนี้พร้อมที่จะไปประกอบเป็นใบพัดเครื่องบินพลังยางเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ